อ้อมเผยภาพสุดฮาของน้องนาวา ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆสำหรับครอบครัวของอ้อมพิยดา ที่ตั้งแต่สาวอ้อมมีลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องนาวา มาเป็นความสุขของครอบครัว นับวันชีวิตของสาวอ้อมนั้นก็ยิ่งแฮปปี้มากขึ้นทุกวัน แถมลูกสาวยังฉายแววความสวยเหมือนคุณแม่เอามากๆอีกด้วย ล่าสุดสาวอ้อมได้พาครอบครัวไปท่องเที่ยวที่ทะเลอีกครั้ง งานนี้ยังมีเพื่อนๆของสาวอ้อม เดินทางไปเที่ยวด้วย รวมไปถึงสาวแหม่มคัทริยายังร่วมทริปครั้งนี้ไปกับสาวอ้อมด้วย และนอกจากภาพความสนุกสนานของครอบครัวแล้ว สาวอ้อมยังได้ออกมาเผยภาพลูกสาวน้องนาวา ยืนโพสท่าเหยียดขาเป็นเส้นตรงอยู่บนเรือ โดยมีน้องเนสซี่ลูกสาวของแม่แหม่มยืนอึ้งด้วยความตะลึงไปกับลีลาของน้องนาวา จนทำเอาสาวอ้อมถึงกับลงแคปชั่นว่า นาวาเอ้ย ลูกสาวขาแฮชแท็กเพี้ยนตรงไหนเอาปากกามาวง เนสซี่นึกในใจเป็นอะไรมากปะเพื่อน ซึ่งเจอท่านี้ของน้องนาวาเข้าไป ถึงกับเอาน้องเนสซี่ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว เป็นท่ายากที่ทำเอาคุณแม่ ถึงกับออกปากแซวลูกสาวเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ